ทุกคนเราจะมาหาช็อตยิงหัว โหช็อตละตัวแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ย คนนี้คมนะครับคนนี้คม ไม่ไหวไม่ไหว ได้บางจังหวะครับ เอ้าโอ้ทอ คน เครื่องผมแหลก นี่ต้องยกสเต็ปนี้ละ ช็อต อุ้ย ติดเลนไปหน่อย โทษทีครับ
ทำงานแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
จัดไปครับพี่น้อง
กัน
ช็อตเม็ดเดียวกลางกระบาลเดียว
เออ เด็บ บ๊ายบาย ไปทำงานแล้วนะ นะ
อุ้ย
ขอไปทำงานนะ
โอ้โหเขาย้อนกันอีกแล้วมึงโดนแน่ ย่อไปครับย่อไปครับ ให้มันยิงมาให้มันยิงมาให้มันยิงไปก่อนให้มันได้ใจไปก่อน ให้มันยิงก็3ตัวผมเปิด อ๋อเครื่องแรก ทุกคน ขอบัฟพาแป๊บนะ ขอเป็นระว่างแป๊บมันได้ไม่แหลก ท้อนะได้แค่2ช็อตเอง แค่ช็อตเดียวเองก็ท้องหัวติดอะครับ เวอร์วางไหมเวอร์เกินไปหรือเปล่า ทุกคน นี่หาช็อตให้ทุกคนดูเลยเนี่ย เดี๋ยวจับให้ นะครับทุกคน ปาดไป ปึ๊บป้อมไม่โดนนะ ผมไม่ดูสดๆเลยเนี่ย ผมไม่ดูช็อตสดๆเลยผมหาช็อตให้ดูสดๆเลยนะ เนี่ยเอา พอนะครับเนี่ยทุกคน ดูครับ เขาซ้ำศพผมทำไมอ่ะ เนี่ยครับเขาจะซ้ำทำไมอ่ะ เนี่ยคนพวกเนี้ยทำให้สังคมเกมดูครับสังคมเกม ดูคนนิสัยดูนิสัยครับ เดี๋ยวคอยดูทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูแล้วกัน แป๊บนึงย่อกับมันก่อนครับย่อกับมันก่อน ถ้ามันเปิดผมเม็ดเดียวมันหัวย่อผมบอกเลย มันไม่ย่อมันไม่ย่อมันไม่ย่อครับ ดูทุกคนดูสังคมเกมอ่ะ เนี่ยเจอแต่คนแบบนี้ใครมันจะอยากเล่นอ่ะ ท้อไหมครับ ไม่เล่นเกมอ่ะใครท้ออ่ะช่วยกดไลค์ช่วยคอมเมนต์รายงานตัวหน่อย ผมไม่ไหวละ ท้อใจว่ะ <sighs> ผมท้อว่ะทุกคน มีใครคอยให้กำลังใจผมไหม นี่อันนี้ก็รายงานเพื่อเกมไปนะครับ แอดเพื่อนไป ดูอาไอ นี่ครับทุกคน เดี๋ยว